นี่ครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดนี่ครับผมจะเด็ดมาสดๆครับมาเบิ้งมาเบิ้งเดี๋ยวผมเฮ็ดเหล่นอ่ะมาครับนี่ นี่ นี่ครับไอ้ก็เห็นบักแตงไว้สินะครับนี่ สวัสดีครับมื้อนี้มาพบกับผมนะครับน้องบาวป้อนะครับน้องที่สวนพุทธเกษตรHomdinนะครับเนาะ ก็ ที่นี่ผมก็แดดก็ร้อนนะครับเนาะซึ่งตอนนี้ก็ประมาณเวลาเที่ยงซึ่งผมก็ได้ทำภารกิจอย่างเสร็จแล้วนะครับเนาะผมก็ได้เก็บหญ้ามานะครับเนาะก็มื้อนี้มันก็ร้อนแห้งนะครับเนาะ ร้อนมากนะครับเนาะนี่แดดส่องผมเนาะ แห้งก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เดิมที่เก่าก็คือ นี่ครับสวนนะครับเนาะ นี่ก็ ผมก็อยู่บองนี้ครับสวนนี้เลยครับตัวนี้ก็คือสวนที่เฮ็ดไว้ นี่ก็เป็น สวนปลูกกล้วยนะครับปลูกเขาน้ำเนาะครับเนาะก็ ผมก็จะพาไปชมเนาะครับเนาะก่อนไปชมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะครับให้กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับเนาะก็นี่ครับกดไลค์ให้ผมนำเนาะครับเนาะก็ให้ผมมีกำลังใจได้ทำคลิปต่อไปเนาะครับเนาะก็ผมจะพาไปเบิ่งหยังเนาะครับเนาะก็ไปเบิ่งกันเลยนะครับเนาะไปครับ มา มาเบิ่งนะครับเนาะนี่ โอ้ยครับผมเห็นบักแตงนะครับเนาะ ยายปลูกไว้ เด็ดนะครับเนาะ นี่ครับก็บักแตงนี่ก็ปลอดสารพิษนะครับผมมาคนเดียวนะครับเนาะก็มื้อนี้ ผมก็บ่ได้พา ลูกน้องมานำเนาะครับเนาะนี่ครับผมก็มาคนเดียวก็ตากล้องมื้อนี้ก็ ฟุกนะครับเนาะ ก็มาทำหน้าที่จับกล่องแทนโดนะครับเนาะไปครับ มาเนาะครับเนาะ จะถึงแตงมาหน่อยนึงเนาะครับเนาะก็ นี่ครับยายปลูกไว้ก็มันออกหน่วยเดียวเนาะครับเนาะ อืม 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 บักแตงก็หวานเนาะครับเนาะ แซ่บตัวนี้ก็ปลอดสารพิษเนาะครับเนาะ นะครับยายบอกว่าปลอดสารพิษไปเลยบ่ได้ฉีดยาบ่ได้ฉีดหยังนะครับเนาะ นี่ครับใส่แต่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ ไปครับมาเบิ่ง ก็น่าจะนะครับที่ผมบ่ได้พาไปเบิ่งเนาะครับเนาะนะครับ นี่ครับต้นบักฮุงหัวรอด นี่ก็รอดนะครับเนาะบุกหลายต้นอยู่นะครับเนาะรอดถือว่าใส่ได้ครับสูงโอ้สูงกว่าผมแล้วนะครับเนาะจากต้นนี้เนาะ มา ไม่จะข่างบักแตงเลยนะครับเนาะ ตัวใดเป็นข่างก็เพราะว่าบักแตงปลูกมาเก็บน้อยก็มันก็จะตายเนาะครับเนาะ ก็ต้องปลูกมาอีกเทื่อเนาะครับเนาะยายเลยก็แบ่งโซนไว้นะครับเนาะว่าปลูกบางโซนนี่นะครับเนาะ สมมติปลูกโซนนี้เป็นบ่โซนนี้ใต้ก็ไปปลูกโซนผุนครับโซนผุนใต้ก็มาปลูกโซนนี้ครับปลูกสลับกันไปปลูกสลับกันมานะครับเนาะถึงจังไดบักแตงแต่ปลูกหลนเดียว ใต้เบิดนะครับเนาะ ก็จะเข้าไปปลูกซ้ำอีกรอบก็ ดินอาจจะไม่ดีเลยนะครับเนาะมาครับ โอ้ครับผมเนี่ยไม่เห็นนะครับนี่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว ผมเนี่ยไม่เห็นนะครับกลางสวนเลยนะครับเนาะนี่ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา แล้วอย่าบอกแจ้งเด้อ ตั้งแจ้งถูกๆนะครับ ก็ มาเกิดได้ยังไงครับนี่ กลางสวนเลยนะครับเนาะนี่ นี่ก็คือต้นข้าวโพดออกหน่อยเดียวนะครับมาเบิ่งไกลๆครับ ออกหน่อยเดียวนะครับนะข้าวโพด นี่ก็ต้นผักฮุ้งก็ยังมาสูงเนาะสูงยังเอียงโผเนาะครับเนาะ ก็ไม่ต้นนี่แหละเฮียสุดละต้นผักฮุ้งนะครับ อืมแจบอะไรไม่ได้แจบเนาะครับเนาะ นะครับขอมาเพิ่ม ก็ก็ไม่ร้องกินได้เลยนะครับเนาะกินได้เบิร์ดนะครับของนี่ก็ก็บอดมันปลอดสารพิษนะครับเนาะไม่ใช้สารพิษเลย นี่ครับบักแตง ไปครับบอลอดหรอก ครับก็เด็ดได้นะครับเนาะนี่ เด็ดได้ ว่าเสื้อมันแตกเลยนะครับเนาะ เด็ดได้นะครับเนาะ ครับครับ อืม เออเนยหนึ่งหลอดหลอดนะครับเนาะ นี่ ก็ไก่ก็หากมันใต้หรอกต้องรีบเก็บ น้อยใหญ่มาเก็บนะครับอ่ะ ถือถือเลยนะ นะครับถือไป นี่เดี๋ยว นี่ครับ ช็อตเด็ดช็อตเด็ดนี่ครับผมจะเด็ดมาสดๆนะครับมาเบิ้งมาเบิ้งเดี๋ยวผมเห็ดเหรียญอ่ะมาครับนี่ นี่ นี่ครับใครก็เห็นบักแต้งไม่สินะครับนี่ นะครับโอ้ไอ้ไอ้เนี่ยนะครับเนาะนี่ ยักเอียงนะครับเนาะมา เออ บักแต้งแปลก นี่ บักแต้งแปลกครับ เบิ้งครับนี่สวน นี่เจ้าของแปลกๆเบิ้งครับ เจ้าของแปลกๆอืมเดี๋ยว มีหลายหน่วยอยู่นะครับเนาะไปครับ ถอยถอยถอยครับ ถึงที่แคบแห้งเนาะครับเนาะ อืมมา เดี๋ยวก่อนอืม นี่ นี่เห็นว่าตัวเด็กหน่อยเลย นี่ครับอืม บ่มีถุงหัวครับเนาะก็ยางมาเลย นี่ ตอนเด็กหน่อยก็ใส่เสื้อสีเสียวเนาะครับเนาะมีของยางก็แบบนี้เนาะครับเนาะ นี่ครับ อืม ครับ ก็ตัวนี้เอาไว้ ไปกิน นะครับนะเดี๋ยวบะหมี่ นะครับนะไปครับไปครับตะกร้องไป อืม เนื้อเยอะยังกินเหมืออยู่ ก็แก้ไม่ความหวานอยู่นะครับ นี่ ก็ผมยืนอยู่ก่อนเป็นกล้วยแล้วครับนะนี่ครับ เอามาพอไหม ครับ กว่าไม่ก็ เกิด ครับก่อนตัดใบออกเรียบร้อยนะครับเนาะ นะครับ เนี่ย เบิ่งครับต้นมะฮุ่งน้ำเป็นร่วมแน่นอนเนาะว่าปลูกปลูกร่วมนะครับเนาะดอด ผมมองกล้วยแล้วครับเนาะตัวนี้กล้วยอะไรนี่ครับโอ้เป็นกล้วยบ้างกล่อง ครับเนาะ ครับ อืม ครับว้าว ครับ นะครับตะก่อนยังตามไป โอ้ ครับเขางามนะครับนะเบิ่งไปเลยครับ นะฮะอืม จับได้ครับไปครับมาเบิ่งต่อ นี่ครับ ก็ปลูกข้าวเบิดนะครับว่า ง่ายๆนะฮะเรื่องของง่าย ก็ช้อนนี้นะครับก็กินใหญ่เลย ก็แป้งซีร่านะครับนะแบบ ก็ ยังเหลือนะครับแล้วเรือเรือผสมนะครับออกหน่วยอยู่นะครับเนาะก็ รอกินนะครับนะก็รอกินตั้งเกี่ยวเขานะครับนะ โอ้โห คราวนี้ก็ปลูกไว้ผมนึกว่าแต่มันน้อยนะครับเนาะนี่ครับมันเกิดมาคือผมว่าก็ น่าจะได้ประมาณสองสอบ เขาพวกนี้นะครับนะที่ยายปลูกไว้นะครับเนาะ สองสอบเนี่ยนะครับเนาะมาครับ นี่ครับนี่ ย่ากับปลูกบักทั่ว แล้วก็บักแจ้งไว้น้ำนี่ครับ บอกว่าใช้ส้นนะครับเนาะปลูกไว้ บ่ปล่อยให้โรคนะครับเนาะ ว้ากล้วยนี่ไม่ลูก นะครับ ดูครับต้นนี้หน่อยเพิ่งปลูกไว้มีลูก ดูออกมานะครับเนาะนี่ครับโอ้สุดยอดแห้งนะครับเนาะ นี่ โอ้ ก็ผ้ายางออมเบิ้งสวนหน่อยไปแล้วเนาะครับเนาะ นี่ครับ ก็คือว่าดูครับนี่ครับบักแจ้งถูกออกมาใหม่เลย ขาวๆไว้ร้อนนะครับเป็นตาเขียวเสียบเนาะครับ หน่อยหน่อย ออกดอกมานำเนาะ นะครับแล้วก็บอก ครับปลูกปนกันครับบักนะครับนะ นะครับ แตงกวานิดหน่อยเต็มเลย ออกมานะครับแล้วเรียนเล่นดังก็ ก็ปลูก นี่ส่วนยังวะ โอ้ครับนี่นี่นี่ ตัวนี้ก็ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว ใบหยังเนาะครับเนาะ อืมหอมหอม ใบหยังนะผมจำซื้อบ่ได้
ใช่นี่
เออครับ แมนบ่ แมนอยู่ บ่แมนสารเนี่ยเนาะเอาลองดมเบิ่งเอาแตะกล่อง จำซื้อมันบ่ได้แมนใบหยัง
หัวผ้า
หัวละผ้า แมนบ่
อืม
หัวละผ้าเป็นบ่ บ่แมนใบผักอีตูบ่อีตูตูลาวอีตูลาวบ่ อีตูลาวบ่แม่นบ่ผู้ อีตูลาวเนี่ย คือว่าแมงลักดีนี่เป็นไหมเลื่อยเด้แมงลัก
อืม
ผักอีตูตูลาว นี่ครับต้นพริก นี่ นี่ตัวนี้ก็ผักอีตูไทย ผักอีตูไทยนี่ครับ นั่นก็อีตูลาว ปลูกเรียงกันสองต้นนะครับเนาะ ปลูกผักอีตูน้ำเนาะครับเนาะ นี่ก็อีตูกันเนาะครับเนาะนี่ ดูระวังอย่าปักแป้งเด้อนี่นี่ก็อีตูคือกันเนาะครับเนาะ อย่าปักแป้งกับปลูกหลายแห่งมือ ครับ ก็เบิ่งเนาะครับเนาะนี่ ข้าวโพดกับต้นเดียวครับวนมาที่เดิมเนาะครับเนาะ ก็มาครับ แต่แค่นี้เนาะครับเนาะนี่ ไหนมา สวยๆงามๆเนาะครับเนาะนี่ครับ ก็นี่ครับ ก็แดดก็ฮ้อนแห้งเนาะครับเนาะก็ พูดครับเมฆก้อนใหญ่ก้อนใหญ่มาแล้วครับข้างขุนเนาะครับเนาะพูด ข้างหลังผมเนาะครับข้างหลังตะกล่องเลยเนาะครับเนาะขุน เมฆก้อนใหญ่มากเนาะครับก็เมื่อเช้าก็ฝนตกเนาะผมไปเก็บหญ้าก็ฝนฟ้าห้องบู หลายแห้งนะครับเนาะก็ตกนะครับเนาะแต่ว่าบงนี้บ่ตกเด้บองผมเก็บหญ้าครับตกตกหลายเนาะครับเนาะ ก็ผมก็จะจบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะครับเนาะก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับให้กับช่องพุทธเกษตรHomdin Channel นะครับเนาะ ก็อย่าลืมครับกดไลค์ผมนำเนาะครับเนาะก็ให้ผู้ติดตามหลายๆเนาะครับเนาะก็โอเคครับเจอกันในคลิปหน้านะครับว่าผมจะพาเบิ่งอย่างอีกเนาะครับเนาะก็คลิปนี้ก็ ลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับเนาะเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณครับ ไป